สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube ช่องเชฟทิป Channel ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับมาดูเลขที่กำลังดังและก็มาแรงมากๆนะครับ เป็นเลขทะเบียนรถนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ถวาย นะครับให้กับหลวงปู่ศิลานะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญนะครับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ นะครับหลายๆท่านนะครับได้แชร์ผ่านโลกโซเชียลกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าใน สื่อสังคมออนไลน์นะครับหลายๆสื่อนะครับ ก็มีการแชร์กันเกี่ยวกับเรื่องราวของ เลขทะเบียนรถนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ทรงถวาย นะครับให้กับหลวงปู่ศิลานะครับอันนี้นะครับตามภาพก็จะเป็น รถไฟฟ้านะครับ นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ทรง ถวาย นะครับ เพื่อให้ หลวงปู่ศิลานะครับใช้งานนะครับ อันนี้ก็ มีการไปสืบนะครับว่า ทะเบียนรถนะครับหมายเลขรถนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบถวายให้กับหลวงปู่ศิลา นะครับมีตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับ จริงๆทะเบียนรถของหลวงปู่ศิลานี่ก็คือกไก่นอหนูแปดแปดห้าอันนี้ก็ นะครับฝากติดไว้แล้วกันนะครับแต่ว่าทะเบียนรถนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบถวายเนื่องใน การครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับในปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเป็นคล้ายวันพระราชสมภพนะครับแล้วก็เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระพันปีหลวงเก้าสิบสองพรรษาสองสี่เจ็ดห้านะครับ ก็ได้ถวายรถนะครับเป็นทะเบียน เก้าศูนย์หกนะครับทะเบียนเก้าศูนย์หกนะครับหมายเลขเครื่องนะครับเก้าศูนย์หกนะครับ เอาละครับในช่วงท้ายไปดูอีกหนึ่งเลขดังนะครับแอดนอหนูรู้เรื่องนะครับงวดที่แล้วสามตัวโต๊ดเข้านะครับเข้าสามตัวนะครับแต่ว่าเป็นสามตัวโต๊ดนะครับ มาตามกันในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแอดนอหนูรู้เรื่องปล่อยแนวทางตัวเลขนะครับชุดเต็มนะครับชุดเต็ม มีเก้าเจ็ดสอง สองเจ็ดแปด อ่าเก้าเจ็ดแปดนะครับขออภัยเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดห้า เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดห้านะครับอันนี้คือชุดสามตัวบนนะครับ ส่วนสองตัวล่างนะครับเม็ดเดียวศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งเก้าเก้านะครับ สำหรับแนวทางอีกหนึ่งตัวเลขดังนะครับเลขพระบวชใหม่นะครับงวดที่แล้วก็สองแปดนะครับให้โชคนะครับ งวดนี้ ใบที่หนึ่งนะครับใบที่หนึ่งนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งใบนะครับที่เป็นเลขชุดนะครับ เลขชุดสองตัวนะครับแต่อันนี้เป็นใบที่เป็นชุดสามตัวเป็นใบแรกนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับให้เด่น ห้าศูนย์แปดนะครับแล้วก็จะมีแปดเจ็ด แปดเก้า แปดห้า ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดห้านะครับอันนี้คือชุดสามตัวนะครับล่างวิ่งเม็ดเดียวหนึ่งนะครับมีหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดตัวกันหนึ่ง หนึ่งนะครับ ส่วนชุดเน้นชุดเด่นเม็ดเดียวนะครับก็บนนี้ก็ให้ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้ามาเม็ดเดียวนะครับส่วนล่างเม็ดเดียววิ่งหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งเม็ดเดียว นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางจากพระบวชใหม่นะครับ ฝากไว้สำหรับหวยซองนะครับนกตาทิพย์นะครับนกตาทิพย์งวดนี้ นะครับวิ่งรูดหนึ่งอันนี้ก็เน้นบนนะครับเน้นบนก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ เป็น แนวทางจากหวยซองนกตาทิพย์นะครับปีหกเจ็ดนี่ถือว่าเดินดีนะครับสำหรับซองนกตาทิพย์นะครับ เอาละครับมาดูสิบเลขดัง สลากห้าภาคกันนะครับสิบเลขดังสลากห้าภาคนะครับ ก็สิบเลขขายดีนะครับก็จะมีสามหนึ่ง หนึ่งสอง เก้าสอง เจ็ดสอง สามแปด ห้าเก้า สามเจ็ด เจ็ดแปด แปดเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับอันนี้คือสิบเลขขายดีนะครับ นะฮะส่วนตัวเลขที่ให้มานะครับเป็นเรื่องราวตัวเลขที่น่าตามนะครับก็จะมี เลขมงคลพระบรมราชชน ราชชนนีพันปีหลวงนะครับก็เป็นวันคล้ายวัน พระราชสมภพนะครับวันที่สิบสองเดือนแปดนะครับ ปีนี้เก้าสิบสองพรรษานะครับเก้าสิบสองพรรษาเต็มไปแล้วนะครับก็ย่างเก้าสิบสามนะครับปีสองสี่เจ็ดห้านะครับมีรหัสพระองค์เก้าศูนย์สองนะครับแล้วก็เลขสัญจรร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้หลายๆท่านก็น่าจะทราบข้อมูลแล้วนะครับสำหรับเลขสัญจรนะครับ แล้วก็มีครบรอบสามสิบแปดปีแพทองธารชินวัตรนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับนายกคนใหม่นะครับนายกลำดับที่สามสิบเอ็ดนะครับนายกอุ๊งอิ๊งนะครับก็มีอายุสามสิบแปดปีเต็มในวันนี้นะครับยี่สิบเอ็ดสิงหา สองห้าสองเก้านะครับเป็นปีเกิดนะครับ แล้วก็รำลึกครบรอบวันเกิดหนึ่งร้อยสี่ปีพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับหนึ่งหก สองหก เก้าแปด สี่หกสาม ห้าหกสองนะครับ เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับพลเอกเปรมนะครับแล้วก็ครบรอบสามสิบสี่ปีสืบนาคเสถียรนะครับเสียชีวิตหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ เลขชนสำนักพิมพ์สองสาม สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้าและแปดเก้านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ทาง สลากห้าภาคนะครับได้นำมาฝากเอาไว้ในงวดนี้นะครับ เอาละครับแล้วก็อย่าลืมเลขปู่ศูนย์ห้านะครับโอ้โหกำลังเดินดีเลยนะครับ สามสี่ งวดติดเลยนะครับ ช่วงนี้ปู่ศูนย์ห้าหรือว่าปู่ห้าเก้าสี่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่หลายๆท่านอาจจะ ก่อนหน้านี้อาจจะคุ้นเคยปู่ห้าเก้าสี่นะครับนะตอนนี้ก็อาจจะบางท่านก็อาจจะคุ้นเคยไปปู่ศูนย์ห้านะครับ ก็กำลังเดินดีเลยนะครับเข้าสามตัวมาสองงวดนะครับ แล้วก็เข้าติดๆกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันชัดๆนะครับว่าจะมีตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ ตัวเลขชุดที่หนึ่งนะครับเป็นตัวเลขเด่นนะครับงวดนี้ปู่ให้เด่น เลขสี่ทิศนี้ก็คือเจ็ดหนึ่ง สองแปด ศูนย์สี่ สามเก้านะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขเด่นนะครับ เอ่อเข้าสามตัวมาสองงวดติดนะครับ งวดนี้ให้หนึ่งให้สองให้สามให้สี่แล้วก็ให้ห้านะครับให้หนึ่งให้สองให้สามให้สี่และให้ห้านะครับงวดนี้ ส่วนเลขสองตัวนะครับมีสามหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่สาม สี่สอง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งห้าและเจ็ดเก้านะครับส่วนตัวกันก็จะเป็นศูนย์ห้าและก็ห้าห้านะครับอันนี้ก็เป็นชุดสองตัวนะครับสองตัวที่ ฝากไว้สำหรับบนและล่างเลยนะครับอันนี้วงกลมที่สามหนึ่ง หนึ่งสี่และเจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวนะครับปล่อยออกมาที่เก้าสองสี่ ห้าสามหนึ่ง แล้วก็สามหนึ่งเจ็ดนะครับ นะครับให้สามหางนะครับสำหรับวันนี้เก้าสองสี่ ห้าสามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ดนะครับก็ชุดเด่นชุดเน้นนะครับเก้าสองสี่และสามหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นสองหาง ที่ฝากเอาไว้ให้พิจารณานะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับยังไงก็นะครับแนวทางทั้งหมดก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้สวัสดีครับ